คุณพี่เอาสวยๆเลยนะ
ได้จ้า
เดี๋ยวไปงานคุณน้องไม่แจ่มไม่เจริญ
วันนี้ต้องกลัวหรอกจะแต่งหน้าสวยน้อง
จริงป่ะคุณพี่
จริง
ไว้วางใจแหละเพราะว่าชื่อดังมากพี่พี่อังอ่ะแต่งหน้าสวย
แล้วหนูให้เขาแต่ง
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่านั่นเท่าไหร่ อ่าได้แล้วเหรอมะอ่าลองดูซิ
เดี๋ยวเหรอ
เสร็จแล้วอ่ากระจก
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะสวยจริงๆเลยอ่ะเท่าไหร่อ่ะครับพี่
พันหนึ่งค่ะ
อุ้ยน้องพกตังค์มาสองร้อยเองค่ะ
เอาเหรอ
ลดให้น้องหน่อยได้ไหม
อ๋อได้งั้นน้องหลับแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่แต่งเพิ่ม
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังยังไม่เสร็จ
อ่ะ
มี
แป๊บนึง
อ่ะอ่ะ
พิเศษมีพิเศษ
จ้าแป๊บนึงหลับก่อนนะ
ไอ้ดีเลยนะพี่นะเดี๋ยวอายเขา
จ้า
แล้วน้องมาจากไหนเนี่ย
มาจากบริษัทนั้นค่ะไฟแนนซ์ค่ะ
มันเป็นดำๆแล้วดูสิ
คุณพี่เอาน้ำรูปไปคะ
ดูนี่สีขาวดำมันเป็น
หนูไม่รู้เคล็ดลับแล้วไอ้นี่ให้ออร่าคุณน้อง
ก็ราคา ก็เนี่ยค่ะราคาสองร้อยค่ะคุณน้อง เนี่ยค่ะราคาสองร้อยที่คุณน้องอยากได้
เสร็จแล้วเหรอครับพี่
เสร็จแล้วค่ะ
คุณพี่คุณพี่ทำไมทำหน้าน้องคุณน้องกันล่ะคะ
ก็หนูอยากแต่งราคาสองร้อยนะคะ
แล้วคุณน้องจะเป็นไงเลยล่ะคะ
คุณน้องคะคุณพี่ช่างแต่งหน้าค่ะราคาพันหนึ่งนี่ถือว่าถูกแล้วนะถ้าอยากสองร้อยนู่นไปนอนให้สับปะเหร่อแต่งที่วัดนู่นค่ะคุณน้องค่ะ
แล้วหน้านี้คุณน้องจะเป็นไงเลยล่ะคะ
ก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยราคาสองร้อย ไปเลยค่ะเชิญสับปะเหร่อรออยู่วัดค่ะ